มาสอนผักชะอมกัน ป๊าดแตกยอด อ่อนๆงามๆเลย ต้นนี้ค่ะ โอ้ยยอดอวบๆเลยอ่ะ ยอดอวบๆเลย แตกทุกกอทุกต้นเลยค่ะ อืม ชมสวนหลังฝนตกก็จะสดชื่น โอ้ยบักซีดาติดแล้วแหม กิมจู คุณกิมจู จะได้กินแล้วเด้อเนี่ย ต้นเท่าขี้เมี่ยงเนี่ย สิออกลูก ออกลูก น้ำเต็มคลองเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืน เราต้องทำความสะอาดหน่อย ขี้หญ้าขี้เหอะลงไป อะไรอะ บุมบิมบุมบิม โอ้ยต้นนี้ ยอด งามบักคักนู่น ทางโน้นยิ่งโตยิ่งสวย ยอดอวบไปทั่วสวนเลย เดี๋ยวกำลังสั่งเพิ่มอยู่อีก ร้อยสองร้อยต้น เดี๋ยวจะเอาไว้รอบๆที่ โอ้ยฝั่งโน้นสวยมาก ความเขียวขจีเริ่มมาเยือน เมื่อมีน้ำ อืม ต่างจากเมื่อมาทำแรกๆ บักรีบลับเลย สวยๆมาฝากค่ะ เช้าๆ